เวนะ สัทธาโสธีพระวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังสาธุสาธุ
เสียว จ้ะเอาองค์นี้แม่นบ่ สาธุเอาน้องแหม่มก่อน
สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ
เอาผูกถ้าไม่ผูกก็คนละเส้น
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุเตอายุวันนะสุขะพละ
เอาแม่ละผูกให้ละ
ไม่ต้องผูกให้รวบรัดวางให้มือใส่เลย
สาธุ
สาธ
สาธุสาธุ สาธุเจ้าค่ะ
ุ แค่นั้นแหละ
วางสมุดเลยพระครู
วันนี้วันครูนะคะ
พุทธานุภาเวนะสัพพธรรมานุภาเวนะ
ครูบาอาจารย์ก็ได้มา
สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีพระวันตุ
ผูกแขนนะคะให้เป็นลูกศิษย์นะคะ
เอาตรงนั้นก็มีนะ
เตอายุวันโนสุขังพลังไม่เจ็บไม่ป่วยสาธุสาธุ
ใครยังไม่ผูก
คนละสี
เงินไหลนองทองไหลมาบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ไม่เจ็บไม่ป่วยขอให้รวยอย่างเดียว
ปกป้องคุ้มครองอยู่ดีมีสุขนะ
เจ้าค่ะ สาธ
สาธุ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 
ุ
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขตลอดไปนะ
สัทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตโยมของ
เพิ่นกาดให้ซื่อๆ
หรือเปล่านะเนี่ยนะ
สุขนะเอาปลูกเองนะ
ผูกเอาให้ผูกเอา
นะอุดมสมบูรณ์สุขภาพร่างกายแข็งแรงอันนี้สำคัญที่สุดสุขภาพกายสุขภาพจิต
ผูกเอง
สิ่งใดที่มันผ่านไปก็ให้ผ่านไปสิ่งที่มาใหม่เป็นสิ่ง
คนทุกข์คนโศกคนโลกคนไทยบุญรักษาเทวดาคุ้มครองสาธุ
เอา พี่ไม่ผูก เอาป้ายไป
สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีสุขหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยนะ
หายแล้วทีนี้หายแล้ว
วันนั้นเป็นเพราะอันนี้โยมเจาะเลือดตั้ง 5 ครั้ง
ข้างใดก็ออก
สาธุพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสธีภวันตุเต โยมวรินทิพย์นะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็ขอให้สำเร็จ ขอให้สำเร็จทุกประการอ้าวทำไมหลุดแล้วเนี่ยพุทธานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต สาธุ
เจ้าค่ะ
โยมแม่พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต นะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
สาธุเจ้าค่ะ
เจ็บปวดก็ให้หาย โยมแอนเอาสีเขียวนะ
อุ้ยตัวนี้มันมัด
อ๋อ สาธุ
มันก่อนยืนเด้อให้คนนี้ให้คนนี้ให้คนนี้เดียวเอาเดียวเอา มีโชคมีลาภอายุมั่นก่อนยืนเด้อ
เจ้าค่ะ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิระโภนะโมพุทธายะพุทธังนะมังเงินธรรมังมาทองสังฆังนะมังของอิหิมะมะนะชา
อ๋อ ในโอกาสวันเกิดเนาะก็ขอให้มีอายุมั่นก่อนยืนนะมีโชคมีลาภ สาธุ
วันนี้วันครูนะคะพระสงฆ์ที่วัด ก็ได้มาอยู่ที่นี่ก็ได้มา
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิระโภนะโมพุทธายะ
ให้แม่ลำใหญ่นะคะ
ธัมมังมาทองสังฆังนะมัง
หลวงพี่เจ้าค่ะ
สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภนะโมพุทธายะพุทธังนะมังนะมังมาทอง
แล้วประจำที่เลยเนาะเดี๋ยวจะได้ไปเวียนเทียน
สังฆังนะมะของเอมะมะอาจารย์ติ
2 โมงกว่าแล้วหลายท่านเริ่มรวมแล้วไป
สา ธุค่ะ ท่านวันที่30เด้อสิไปถวายตำบักหุ่งมันเกิดโยม
เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่นะวันนี้เดี๋ยวถ่ายรูปหมู่ก่อนแล้วก็ขอถ่ายภาพเดี่ยวแต่ละท่านไปด้วย ถ่ายรูปหมู่ก่อนออกไปไหมหรือแบบไหนดี
ถ่ายรูปหมู่ตรงนี้ก่อนท่านขาไม่งั้น ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
ถ้าอย่างนั้นต้องย้ายตรงนี้ออกไหมบายสี
สาธุ
ให้มีชื่อเสียงดังๆ
สาธุ
ขอ
พระครูเจ้าค่ะขอหน่อย
อนุโมทนากับคุณนุชนาถ ภูมิบำรุงรองนายก
นิมนต์นั่งก่อนค่ะท่าน
สมาคมไทยแคลิฟอร์เนียภาคใต้ ได้บริจาคปัจจัยจำนวน 300 เหรียญเพื่อเป็นค่าภัตตาหารประจำเดือน
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนะสิริสานิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
กรกฎาสิงหากันยา แล้วก็ขออนุโมทนากับคุณนุชนาถภูมิบำรุง ได้ มาสมทบทุนพอดีน้องชายเสียเนาะได้สมทบทุน200
สาธุ
ภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
เหรียญ แล้วก็สมทบทุนในการสร้าง หอพระสำหรับประดิษฐานพระพุทธชิโนภาคจำลอง สำหรับทำสำนักงานมูลนิธิชั่วคราวที่ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา
สาธุค่ะ
พุทโธมังคลาสัมพุทโธสัมพุทโธทีปาทุตตโมพุทธมังคละอัตถมะธรรมะ
จำนวน 100 เหรียญ ขออนุโมทนากับท่านนายกสมาคมไทย